จระเข้โทนหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย รุ่น 2 ตอนนี้เป็นที่กำลังโด่งดังไปทั่วประเทศไทย เนื่องจากพุทธคุณและความศรัทธาผู้ที่บูชาก็จะประสบผลสำเร็จต่างๆมากมาย ทั้งในด้านต่างๆ ผู้คนจึงค้นหาจระเข้หลวงพ่อสนิทรุ่น 2 กันมาก เนื่องจากราคายังไม่แพง ตอนนี้มีของปลอมออกมาค่อนข้างเยอะ ต้องดูให้ดี ความคมต้องชัดเจน จระเข้ต้องอ้วนสมบูรณ์ มีทั้งรุ่นปากขีดและไม่ขีด มีทั้งโค้ดทบและโค้ดอุ พิจารณาจากความคมของจระเข้ การปั๊มเป็นแบบหล่อประกบ เนื้อตะกั่วจะต้องมีผิวประหลอด เนื้อดำกลับ ตะกั่วไม่ใหม่ ในการศึกษาหาข้อมูลก่อนเช่าบูชา ต้องดูให้ดี รอยปั๊มที่มีการปลิ้นของการเกิดการกระแทกลงไป ใต้ท้องต้องมีริ้วรอยเส้นเสี้ยนในการปั๊ม ความคมชัดชัดเจนยันอักขระทุกอย่างต้องชัดเจน ในการเลือกหา ต้องพิจารณาจากผู้ที่มีประสบการณ์ และผู้ที่ให้เช่าโดยรับประกัน ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ไปเช่าเองโดยที่ไม่มีการรับประกัน อาจโดนของปลอมได้ ณ ตอนนี้ของปลอมออกมาค่อนข้างเยอะมาก ก็ขอให้ทุกท่านได้จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยที่เป็นของแท้ไว้บูชาติดตัวสักองค์นะครับ